ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง K PLUS K โอ้เย้ กลับมาอีกครั้งกับการทายนะครับผมจากคลิปที่แล้วก็ ติดแดงครับทุกคน ติดแดงครับทุกคน ก็โอเค ปิดดราม่าก่อนแล้วก็กลับมาเข้าคลิปกันเลยก็ ใช่ครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับคุณคิม
ก็วันนี้เราจะมาทายบทอนิเมะนะครับบทตัวละครอนิเมะนะ
บทตัวละครของอนิเมะนะครับผมมีคนละ10ประโยคนั่นเองนะผมก็เตรียมมาคนละ10ประโยคนะไม่มีใครเตรียมมานะครับแบ่งเตรียมมาคนละ10ประโยค
ใช่ครับ
ก็จะมาทายแบบคนละประโยคสลับกันไปเรื่อยๆแล้วก็มาดูกันว่าใครจะถูกผิด เยอะที่สุดหรือว่าน้อยที่สุดก็คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไป นั่นเอง
ใช
ครับผ่ม เริ่มจากใครดีครับคุณคิม
ผมเริ่มผมให้คุณเริ่มดีกว่า
เราดูคุณคิมจะเป็นคนเริ่มนั่นเอง นะ โอ้ ก็
ไปดูกันเลย ก็บทแรกนะครับก็จะมาจากเรื่อง My Hero นั่นเองนะ นายเองก็อยากจะชนะสินะ บ้าเอ้ยฉันเองก็อยากเป็นฮีโร่เหมือนกัน
โอ้ จากบาคุโกแล้วกัน
โอ้โหย
ใช่ผมคิดว่าน่าจะมาจากบาคุโก
ก็น่าจะใกล้เคียงบาคุโกแต่ มันก็จะอยู่ในแก๊งนี่แหละมีมิโดริยะมีบาคุโกแล้วก็มีอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงคือใคร
ไม่รู้จักผมจำชื่อคนคือรอเครื่องเย็นไม่ได้
เขาชื่อว่าโทโดโรกิโชโตะนะครับ
อ๋อ ก็ไปฟังเสียงกันเลย
นายเองก็อยากชนะนี่ บ้าเอ้ย ฉันเองก็อยากเป็น ฮีโร่เหมือนกัน
โหก็ตามนั้นครับผมเสียงของคุณอะไรนะ
ใช่ ของโชโตะละกันเรียกโชโตะ
มาต่อไปก็เป็นประโยคของผมนั่นเองนะครับประโยคแรกเป็นบทแรกของผมมาจากเรื่อง One Piece นั่นเอง เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชื่นชอบไม่แพ้กัน บทนี้ก็คือ ดูนี่สิพ่อนี่แหละน้องชายฉัน
โอ้โห
ประโยคนี้มาจากใครครับผมบทนี้มาจากใครเป็นคนพูดครับคุณคิม
เขาก็คือ
ก็คือ
เอสมัดอัคคีอดีตผู้ใช้ผลเมละเมละครับ
อ้าวเป็นคำตอบที่ ถูกต้องแล้วครับผมเป็นประโยคของ S นั่นเองนะครับผมต่อไปก็เป็นประโยคที่2บทที่2ของคุณคิมนั่นเองนะครับผม
ใช่ครับผมก็บทที่สองครับมาจาก My Hero อีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ One for All 100%
ผมได้ยินแค่จากคนคนเดียวเท่านั้นมันจะเป็นใครไม่ได้นอกจากเด กุ
ถูกต้อง
เป็นประโยคของเดกุนั่นเองนะครับเป็นตัวละคร ที่เป็นพระเอกของเรื่อง ฮีโร่นั่นเองนะครับผมเป็นตัวหลักเลยนะก็ว่าได้ก็มา ถึงประโยคหรือบทที่สองของผมนั่นเองนะบทที่สอง มาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะมาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรซะด้วยอ้าวก็มากันเลย
อ้าว
ต้องชนะให้ได้อยู่แล้วยายโง่ไร้น้ำยา อีแค่สู้โดยมีพิษแล่นในร่างกาย มันสุดจมูกตู้เลยเว้ย ประโยคนี้เป็นประโยคของใครครับบทนี้เป็นบทของใครครับคุณคิม
บทนี้ก็คือ ก็แก๊งสามเกลอนะครับก็คืออิโนสุเกะนั่นเองนะ
เป็นคำตอบที่ผิดนั่นเองนะครับผมไม่ใช่ของอิโนสุเกะนะครับแต่เป็นคำตอบนั้นก็คือคนนั้นเขาเป็นเสาหลักนั่นเอง
ฮารุนะ เซนิสึ
คำตอบก็คือซุยเทนจินนั่นเอง
โอ้โห มันมีพิษสองคนนะดิ
ใช่ ไปต่อไปก็เป็นประโยคของคุณคิมแล้วนั่นเอง
ครับผม
นะ
ก็ประโยชน์ที่สามนะครับก็มาจากเรื่องวันพีซนะครับผม
อ้าววันพีซซะด้วย
ก็บทของตัวนี้ก็จะอยู่ใน The Movie นะครับ
บทนั้นคือ
บทนี้ก็คือดูท่าจะได้เวลาตัวเอกออกโรงแล้วเนาะ
ผมขอตอบเป็นลูฟี่แล้วกัน
ก็ ผิดนะครับผมคำตอบก็คือคิซารุนั่นเองนะครับ
โอ้คิซารุ ก็ไปฟังเสียงกันเลย
ดูท่าจะได้เวลาตัวเอกออกโรงแล้วเหนอ
ต่อไปเป็นประโยคที่สามของผมนั่นเองนะ
อ่าฮะ
เป็นบทที่สามของผม
อ่าฮะ
มาจากเรื่อง Attack on Titan ซะด้วย
อ้าวแล้วเป็นเรื่องโปรดซะด้วยไง
ประโยคนี้อาจจะไม่ใช่ตัวละครหลักแทบจะไม่ใช่ตัวละครหลักเลยก็ว่าได้มันไม่ใช่ตัวละครหลักเลยด้วยซ้ำไป มาฟังกันเลยนะครับ นี่พ่อหนุ่มน้อยคนนั้นน่ะเอาลูกกวาดหวานๆสักอันหน่อยไหมจ๊ะ ผมกลัวขนาดนั้น
ข้อนี้ผมยอมดีกว่าผมไม่รู้จริง
มันคือคำพูดของตัวตลกต่อไปเป็นประโยคที่เท่าไหร่ครับคุณคิม
ๆต่อไปเป็นประโยคที่สี่แล้วนะครับผมนะครับก็บทนี้ก็มาจากเรื่องวันพีซอีกแล้วนะก็บทนี้ก็ จะมีประมาณนี้นะครับก็ ไม่ว่าใครจะคิดยังไงหรือใครคือฝ่ายที่ถูกต้องเมื่อลูกผู้ชายตัดสินใจดวลกันแล้วก็ต้องวัดผลแพ้ชนะในการต่อสู้เท่านั้น คือ
ประโยคนี้คือประโยคของลูฟี่
โอ้โห เขาเรียกว่า ไอหัวมอส คำตอบนี้ก็คือโซโลเป็นคนพูดนะครับผมก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นตอนที่ลูฟี่ทะเลาะกับอุซปนะ
ใช่ลูฟี่ทะเลาะกับอุซปก็นึกว่าลูฟี่เป็นคนพูด ผมผิดครับทุกคนก็ไปฟังเสียงกันเลยครับ
ไม่ว่าใครจะคิดยังไง หรือใครคือฝ่ายที่ถูกต้อง เมื่อลูกผู้ชายตัดสินใจดวลกันแล้ว ก็ต้องวัดผลแพ้ชนะด้วยการต่อสู้เท่านั้น
มาต่อไปก็เป็นบทที่สี่ของผมนั่นเอง
โอเคครับ
บทนี้ มาจากเรื่องวันพันแมน
เอ้าอันนี้คือเรื่องโปรดผมเลยนะเนี่ย
โอ้เรื่องโปรดคุณคิมเลยเหรอเนี่ยโอ้โหไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องโปรดคุณคิมเลยเนี่ย มาบทนั้นก็คือ ตามที่ผมได้ตั้งใจไว้อยากให้อาจารย์แสดงพลังจริงๆออกมา เพราะงั้นขอไม่ออกมือนะครับ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นที่ จีนอส ท้าไซตามะสู้ด้วยนะครับ
จริงเนาะ อ่าเป็นแบบให้อาจารย์แบบฝึกให้ตอนนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองอ่า
ใช่ เย่
ก็
ก็ประโยชน์ที่ห้าของผมก็คือมาจากเรื่อง Attack on Titan นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับก็ฉันจะทำลายทุกอย่างบนโลกนี้ให้หมด
เป็นประโยคของคุณ เอเรนอ่า
ถูกต้องแล้วครับผม
ใช่หรือเปล่าผมขอตอบเป็นเอเรนอ้าวถูกด้วยครับทุกคน
หน่อย
อืม ก็ตามนั้นครับผมก็ ไปฟังเสียงกันเลย
ฉันจะ ทำลายทุกอย่าง บนโลกนี้ให้หมด
เป็น ประโยคต่อไปเป็นประโยคที่ ห้าของผมเองประโยคที่ห้าของผมนั้นมาจากเรื่อง Sword Art Online Sword Art Online
ซอสอาร์ตไม่ใช่เหรอ
ประโยคนี้มาจาก Sword Art Online นั่นเอง นะ ก็ ฟังกันเลย ถ้าจะให้ฉันหนีจากตรงนี้มันคงไม่ใช่นิสัยของฉันหรอกนะ นี่มันเป็นประโยคของใครครับทุกคน
อ่าผมว่าน่าจะเป็นคิริโตะครับ
คำตอบเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองเป็นคำตอบเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะเป็นประโยคดังเลยนะใน TikTok
Yes ก็ต่อไปก็ประโยคที่หกแล้วนะครับ
ประโยคที่บอกของคุณคิมนั่นเองนะ
ก็มาจากวันพีซนะครับผม
อ้าวผิดแล้วทุกคน โหมันผิดอีกแล้ว
ก็มาฟังกันเลยนะครับ โจรสลัด10คนที่แทบเป่าก็ปลิวแล้วอย่างพวกแกจะไปทำอะไรได้ทางฉันมีตั้ง100,000คนเลยนะ
ผมขอตอบเป็น ผมแดงแชงคูดละกันนะ
อ้าวก็คุณกรณ์ตอบมาว่าเชงคูดก็ผิดนะครับ
อืมใกล้เคียงไหมครับใกล้เคียงกับคำตอบที่ถูกไหม
ไม่เลย
โอเคครับ ผมทราบครับทุกคน มันไม่ใช่ผมแดงแสงขูดนะครับแสงขูดนะครับ
มันอยู่คนละเรื่องครับคนที่พูดประโยคนี้นะครับก็คือโฮดี้เผ่ามนุษย์เงือกนะครับผม
ต่อไปเป็นประโยคที่หกของผมแล้วนะครับผม
โอเคครับโอเคครับ
มาจากเรื่องศึกโคนโซนเทพนั่นเองมาจากเรื่องศึกคนชนเทพอ้าว
โอ้ยสุโขทัยเทพซะด้วย ที่จริงเรื่องนี้ผมก็ดูนะแต่ผมดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็พ
อ่าแต่ประโยคนี้เป็นประโยคดังนะเป็นประโยคดังจากตัวละคร
อได้
ดังเหมือนกันจากตัวละครดังเหมือนกันแหละ ดังมาแต่ไหนแต่ไรแล้วด้วยนะครับผมก็ ประโยคนั้นก็คือ เราจะสู้ให้กับฝั่งมนุษย์ จบนะ คนนั้นก็คือ
พระพุทธเจ้าครับ
พระพุทธเจ้าหรือศากยมุนีนั่นเองเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะครับผม
เย่
จากเรื่องสุขเทียนนั่นเองก็ประโยคที่7ของคิมนั่นก็คือ
ครับผม บทที่เจ็ดของผมก็คือ มาจากเรื่องนารูโตะนะครับบทนี้ก็คือกระสุนวงจักรครับ
กระสุนโกตาครับทุกคน โอ้โห ประโยคนี้มาจากนารูโตะนั่นเองนะครับผม
ถูกต้อง
มั่นใจในคำตอบถูกต้องด้วยถูกต้องแบบหนักแน่นนะครับนึกว่าแบบ ปัญญาเนี่ยกุลอะไรแบบนี้นะแบบสายพันธุ์แรกแบบ มา ต่อไปเป็นบทที่7บทที่7ของผมแล้วนะครับผมก็เรื่องนี้มาจากเรื่อง โจโจ้อ้าวมาจากเรื่องโจโจ้นั่นเองประโยคนั้นก็คือ
โอ้โหย
ถ้าไม่เข้าไปใกล้ ก็อัดแกไม่ได้นะสินี่ โอ้โหบอกเลยครับทุกคนทุกคนต้องขอแบบโอ้มั่นใจทุกคนอาจจะมั่นใจเป็นคนคิดนะครับมั่นใจหรือเปล่า
ผมว่าผมมั่นใจ
มั่นใจขนาดไหน
100%
อ๋อ 100% คำตอบนั้นก็คือ
โจทาโร่นั่นเองนะครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม โจทาโร่จากเรื่อง จากโจโจ้ใช่ครับผมก็เป็นประโยคที่โจทาโร่ได้สู้กับดีโอ โฮโฮ
ใช่ครับผม
ต่อไปเป็นประโยคที่8เดินทางกันมาถึงประโยคที่8แล้วนั่นเองครับทุกคน
ใช่แล้วนะครับผม
ประโยคที่ 8บทที่8ของคุณคิม
ก็
มา
มาจากเรื่อง Sword Art Online นะครับ ประโยคนี้ก็
ไม่เคยดูด้วย
ประมาณนี้นะครับ
มา
10 วิลดไปถึง400งั้นเหรอ นั่นคือ damage สูงสุดที่พวกนาย7คนมีปัญญาทำได้ยังไงล่ะ
ประโยคนี้บอกเลยผมมั่นใจมาก
นั่นก็คือ
1% นะเป็นประโยคของคิริโตะนั่นเองนะครับผม
ถูกต้อง
yes ถูกต้อง ทุกคนตอบถูกกันไหมเอ่ยผมดีใจมากที่ผมถูกข้อนี้นะก็รู้สึกดีใจมาก ดีใจมากก็ไปฟังกันเลยนะครับ
10 วิลดไป400งั้นเหรอ นั่นคือ damage สูงสุดที่พวกนาย7คนมีปัญญาทำได้ยังไงล่ะ
ต่อไปเป็นประโยคที่8ของผมนั่นเองบทที่8ของผม นะ มาบทที่2ผมก็มาจากเรื่อง One Piece มันมีจริงหรอหยอกเล่นนะผมมันมาจากเรื่อง One Piece นั่นเอง
อ่าฮะ
นะ One Piece อีกแล้วนะผม
มันพิอีกแล้ว
บอกเลยว่าประโยคนี้ทุกคนก็ต้องอ๋ออีกเช่นเคย
นั่นก็คือ
สมบัติของฉันนะ ถ้าอยากได้ก็ไปหาเอาสิ คำตอบนั่นคืออะไรครับคุณคิม
ก็ ราชาโจรสลัดโรเจอร์ครับผม
ราชาโจรสลัดโรเจอร์โกดีโรเจอร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะครับทุกคน
ใช่ครับ
บอกเลยว่าประโยคที่แบบทุกคนรู้จักแน่ๆนะผมใครที่ชอบดูวันพีซมากๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ต่อไปเป็นประโยคที่9แล้วครับทุกคนเดินทางมาประโยคที่9ของคุณคิมนั่นเอง
ก็ประโยคที่เก้านะครับมาจากเรื่องโจโจ้นะครับผม ก็ประโยคนี้เป็นประโยคที่สั้นมากนะครับ
แต่ไม่เคยดู อ่า
ก็แค่สองคำ
อ๋ออ๋อ มา ผมคิดว่าต้องใช้แน่
The World
คำตอบเนี่ยผมบอกเลยผมแบบผมมั่นใจมากเป็นของ Dior เฮ้ไม่ใช่ ไปเป็นแบรนด์ซะแล้วไง
ใช่
Dio นั่นเอง Dio จากเรื่องโจโจ้
ใช่แล้วครับผม
ผมมั่นใจมากบอกเลย
ใช่ครับ
ต่อไปก็เป็นประโยคที่9ของผมแล้วมาจากเรื่องสิบคนชนเทพอีกแล้วนะ
ใช่ครับผม
ข้าได้ทุ่มเทพลังไปจนหมดสิ้นแล้วไม่เหลืออะไรให้อาลัยอาวรณ์แล้วล่ะ
เขาสู้กับพระศิวะผมที่ผมจำได้นะ
อ่าใช่เขาสู้กับพาสิวะนั่นเอง
โหใครอ่ะ ใครวะชื่ออะไรอ่ะ ชื่อ ศิวะ X2 ครับ
<laughs> ผมให้เขาข้อนี้แล้วกันแสดงว่าเขาจำได้หมดแต่แค่ครับแค่คุณคิมเขาลืมชื่อนั่นเอง ชื่อว่าไลเดนนั่นเองนะครับผมเป็นประโยคของคุณไลเดนนะ
โอ้โหชื่อโคตรผู้หญิงเลย
อืม จากซูโม่ไลเดนนั่นเอง ก็เป็นประโยคสุดท้ายที่เขาพูดก่อนที่จะโดนแบบเตะตัดคอนะผมเอ้ยก็ไม่ใช่ประโยคสุดท้ายหรอกใช่ก็พูดกับผู้หญิงของเขาก่อนที่จะโดนนะผมก็
ใช่ครับผม
อ่ะก็จบกันไปแล้วกับ
กับ
10ประโยคคนละ10ประโยคการทายประโยคจากเรื่องอนิเมะหรือตัวการ์ตูนอนิเมะนั่นเอง
ใช่ครับ
นะ ชอบกันไหมเอ่ยก็มา
ก็นะครับ
ทีนี้ก็จะได้เวลาสรุปคะแนนแล้วนะครับแต่ว่า ใช่คุณคิมก็จะเป็นคนขึ้นคะแนนไว้ให้นั่นเองก็ไป
ใช่ครับผม
ดูคะแนนกันเลย อ่ะ
ก็
นะคะแนน
ครับ
ก็ตามที่ทุกคนเห็นครับ ใช่ครับตามที่ทุกคนเห็นอ่ะ ก็นั่นแหละครับทุกคนก็คลิปนี้ก็เป็นยังไงก็ อย่าลืมนะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะก็
ใช่ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไร
ลืมฝาก ใช่คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ใต้คลิปได้มีอะไรติชม
ได้ครับผมคอมเมนต์ได้เลยนะ ใช่ครับ
มีอะไรแบบติชมข้อผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปเลยจะอ่านทุกคนเลยนะครับจะอ่านแล้วก็นำมาปรับปรุงคลิปต่อไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ หวั <coughs> งว่าทุกคนจะชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะเวลาแจ้งเตือนจะได้ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
กดให้แหลกไปเลยติ๊ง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 
นะ